มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คาริสาชวนกันนภัทรลองเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งไหม เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนถึงกับฟินหนักมากจริงๆนะคะ หลังล่าสุดค่ะกันนภัทรได้เป็นซุปตารับเชิญในรายการร้องข้ามกำแพงนะคะ ทางช่อง Workpoint เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งทางรายการได้จัดคู่ featuring หลังกำแพงมาให้เป็นสาวลูกครึ่งขี้เล่นเซ็กซี่คาริสาสปริงเกตนะคะ งานนี้ไม่รู้ว่าเป็นเกมการหลอกให้ตอบผิดหรือว่าหัวใจบอกให้ทำ ถึงแม้จะกำแพงขั้นกลางแต่ว่าคาริสาเปิดเกมรุกแบบถี่ๆจนทะลุกำแพงไปเลยจ้า และไปสุดทางกับคำถามโยนหินถามทางก้อนเบอร์เรอนะคะ ว่าพี่กันยังโสดอยู่ไหมคะตอนนี้ ลองเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไหมคะ ถ้าพี่กันโสดหนูโสด เราลองคุยกันดีไหมคะ กลางรายการกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งพอเปิดกำแพงเฉลยทั้งคู่ ได้เห็นหน้ากันนะคะ คาริสาเข้าเกียร์เดินหน้าอีกรอบทำให้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของคู่นี้แบบถี่ๆค่ะ งานนี้ก็แฟนๆแอบเชียร์นะคะบอกเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ